ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน หลักองค์ประกอบศิลป์เรื่องเอกภาพ Unity วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับความหมายเอกภาพ การขัดแย้ง และการประสานได้ 2. เพื่อให้นักเรียนนำหลักเอกภาพไปใช้ในการจัดองค์ประกอบศิลป์ได้ 3. เพื่อให้นักเรียนวิเคราะห์หลักเอกภาพในงานศิลปะได้ หัวข้อในการเรียนรู้ 1. ความหมายของเอกภาพ 2. หลักของเอกภาพ 3. ความหมายของการขัดแย้ง 4. ความหมายของการประสานและการซ้ำ 5. การลดความขัดแย้งด้วยการประสานและการซ้ำ วันนี้คุณครูจะพาไปชมห้องนิทรรศการศิลปะของวิทยาลัยเรา ไปด้วยกันเลยค่ะนักเรียน ผลงานแรกในนิทรรศการศิลปะเป็นภาพดอกไม้สีชมพู มีความเป็นเอกภาพเนื่องจากรูปทรงของดอกไม้ มีความเข้ากันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่มีเรื่องราวอื่น มีแต่รูปทรงของดอกไม้อย่างเดียว ภาพผลงานศิลปะชิ้นที่ 2 ภาพนี้ไม่มีเอกภาพ เนื่องจากภายในภาพประกอบไปด้วยเส้นโค้งกับเส้นตรง ลักษณะของเส้นมีความขัดแย้งกัน ดังนั้นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะจะต้องลดความขัดแย้งให้เหลือ 10-20% เท่านั้น วิธีการแก้ไขอาจจะเพิ่มเส้นโค้งให้มีจำนวนปริมาณประมาณ 80% และมีเส้นตรงแค่ 20% เท่านั้น ภาพจะเกิดความเป็นเอกภาพมากขึ้น ภาพผลงานศิลปะภาพที่ 3 ภาพลายเส้น ภาพนี้มีความขัดแย้งน้อยมาก เนื่องจากมีเส้นตรง 10% และเส้นโค้ง 90% จึงมีความเป็นเอกภาพ จากการดูนิทรรศการศิลปะสรุปได้ว่า เอกภาพหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การประสานกลมกลืนกัน และการนำทัศนธาตุทุกอย่างมาจัดให้มีความเข้ากัน ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะต้องลดความขัดแย้ง ให้เกิดความกลมกลืนกัน ทำให้ผลงานมีเอกภาพ ลำดับต่อไปไปทำแบบฝึกหัด และก็พบกับบทเรียนในบทที่ 2 เรื่องหลักของเอกภาพ